หมายอดกตัญญู สุนัขได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่รักเจ้าของและซื่อสัตย์ต่อนายของมันมากที่สุดในบรรดาสัตว์เลี้ยงทั้งหลาย แม้ให้เศษอาหารเลี้ยงมันบ้างไม่เลี้ยงมันบ้างก็ตามหลายครั้งมันเจอเจ้าของทอดทิ้งไม่ใยดีเตะตีอย่างไร้ความปราณีแต่สุนัขก็ไม่เนรคุณหรือหนีจากไป มันยังคงจงรักภักดีต่อเจ้าของไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าใครเคยอ่านเรื่องไอ้มอมที่เขียนโดยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ก็จะซึ้งใจในความซื่อสัตย์ของสุนัขมีหลายครั้งเจ้าของตกยากจำใจต้องปล่อยให้มันเป็นหมากลางถนนท่านทราบไหมหมาบางตัวหลังจากมันหาเศษอาหารกินประทังชีวิตแล้ว มันจะกลับมารอเจ้าของตรงที่เอามันมาปล่อยด้วยใจซื่อสัตย์กตัญญูโดยไม่เคยกลัวว่ารถราจะมาทับเฉี่ยวชนเอาเพื่อรอเจ้าของมารับมันกลับไปทั้งที่จะไม่มีวันนั้นก็ตาม หลายครั้งเจ้าของหายไปติดคุกกลับออกมาก็กลายเป็นที่รังเกียจของชาวบ้านแต่หมาที่เขาเคยให้เศษอาหารและเตะมันเพื่อระบายอารมณ์ เพียงเห็นเจ้าของเดินมาแต่ไกลมันก็ครางหงิงๆกระดิกหางวิ่งเข้าไปหาเจ้าของร่างโทรมด้วยความจงรักภักดี เห็นไหมว่าใจมันช่างซื่อสัตย์และบริสุทธิ์แค่ไหน และหมาที่ชื่อเจ้าดำก็เป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์ที่เหนือคำบรรยายใดๆ ทางเหนือของอำเภอกวนอีคหบดีผู้มีอันจะกินท่านหนึ่งชื่อจางหงหยูหมาที่เขาเลี้ยงไว้ออกลูกมา3ตัวมีสีดำปลอดทั้งตัว1ตัวภรรยาจึงสั่งคนใช้นำไปปล่อยเพราะกลัวว่าจะเป็นอัปมงคล ท่านเศรษฐีจางก็ได้ห้ามปรามแต่ภรรยาไม่ฟังท่านจางจึงขอผ่อนปรนด้วยเหตุผลว่า ลูกหมาเพิ่งเกิดยังไม่หย่านมเลยเอาไปปล่อยมันก็ตายแน่บาปนั้นจะตกกับเรา เธอจะปล่อยก็ปล่อยแต่พี่ขอให้มันได้กินนมแม่สักเดือนและพี่จะสั่งคนเอามันไปปล่อยเอง ภรรยาแม้จะยอมผ่อนปรนให้สามีแต่เธอก็บ่นว่าอยู่ทุกวัน แค่ลูกหมาดำอัปลักษณ์ตัวเดียวหวงอะไรกันนักหนาทำอย่างกับมันเป็นญาติมาแต่ปางไหนคอยดูนะฉันจะบ่นอย่างนี้ทุกวัน จนกว่าในท่านจะไปปล่อยให้พ้นหูพ้นตา เศรษฐีจางถึงกับถอนใจ และไม่รู้ว่าจะต้องทนรำคาญไม่เฉพาะตอนกลางวันที่อยู่บ้านแม้ตอนร่วมเรียงเคียงหมอนก็ต้องเจอความปั้นปึงแน่ๆคิดแล้วก็อยากให้คนเอาไปปล่อยเสียเดี๋ยวนั้นแต่ความเมตตาสงสารมีมากกว่าจึงยอมอดทน ขณะที่เศรษฐีจางกลับมาจากธุระ หรือให้อาหารแม่หมา ลูกของมัน3ตัวรวมทั้งเจ้าดำด้วยจะตามแม่มาเคล้าเคลียประจบทุกครั้ง เศรษฐีจางก็เหมือนคนรักสัตว์ทั่วไปจะลูบหัวทั้งแม่และลูกอย่างเอ็นดูเจ้าดำดูจะประจบเศรษฐีจางมากกว่าตัวอื่น เหมือนจะเรียกร้องความรักมาชดเชยเพราะความดำปลอดตลอดตัวของมันแม้แต่แม่ของมันก็ยังไม่อยากให้กินนมถ้าลูกสองตัวอิ่มแล้วแต่เจ้าดำยังดูดนมอยู่ ถ้าแม่มันไม่ลุกหนีก็จะคำรามแล้วงับจนเจ้าดำต้องลนลานหนีไป ความอาภัพของมันมีต่อเนื่องราวกับได้สร้างกรรมในชาติก่อนมาอย่างหนักเพราะหลังจากครบ1 เดือนมันก็ถูกยกให้กับชาวนาคนหนึ่งที่ผ่านมาขอทานเสื้อผ้าของเหลือใช้ภรรยาเศรษฐีจางจึงได้ยกเจ้าดำให้ไป ชาวนาคนนั้นแซ่ซุนก็ไม่ปฏิเสธเพราะดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ยังไงหมาดำตัวนี้ถ้าเลี้ยงโตจะมีค่าขายเป็นอาหารบำรุงแก้หนาวได้ นี่เป็นความคิดของตาซุนขณะรับเจ้าดำไว้ในมือความที่ตาซุนเป็นชาวนายากจนอาหารการกินจึงฝืดเคืองเขาเลี้ยงเจ้าดำแบบตามมีตามเกิดกระนั้นเจ้าดำก็คอยเคล้าเคลียช่วยงานบางอย่างเท่าที่หมาอย่างมันจะทำได้ เช่นบางครั้งมันเจอปลาตัวโตที่กระโดดจากหนองเถือกไถลหาลำน้ำใหม่บนคันนา เจ้าดำก็จะคาบปลามาให้ตาซุนมันจึงเป็นทั้งเพื่อนแก้เหงาและเพื่อนหากินร่วมกัน ความคิดที่จะขายเจ้าดำไปเป็นอาหารจานโปรดจึงไม่เหลืออยู่ในสมองของตาซุนแล้วเขามีแต่ความรักและความผูกพันกับมันดุจเพื่อนแท้ บัดนี้เจ้าดำโตเป็นหมาใหญ่ที่ปราดเปรียวไม่ต้องเป็นภาระให้ตาซุนเลี้ยงอาหารมานานแล้วเพราะมันสามารถหาเศษอาหารกินแถวตลาดตอนกลางวันได้ หลังกินจนพอใจแล้วเจ้าดำจะกลับมานอนเฝ้าบ้านและเล่นกับตาซุนเป็นความสุขตามอัตภาพของคนกับหมา จู่ๆในบ่ายวันหนึ่งเจ้าดำกลับมาพร้อมกับคาบขาหมูช่วงแข้งติดปากมาชิ้นหนึ่งเหมือนมันจะรู้ว่านายของมันอดอยากเนื้อหมูมานาน ทุกวันกินแต่ข้าวกับเผือกกับมันบางครั้งถึงกับกินข้าวกับเกลือเพราะหากับข้าวไม่ได้ ตาซุนเห็นเจ้าดำวิ่งกระดิกหางมาแต่ไกลพอมาถึงเจ้าดำก็ยื่นปากส่งขาหมูมาให้อย่างแสนรู้มันกระดิกหางร้องหงิงหงิงอย่างลิงโลดบอกความดีใจที่มันสามารถนำอาหารกลับมาฝากเจ้านายได้ คนเป็นเจ้าของก็ดีใจไม่แพ้สัตว์เลี้ยงในเมื่ออดอยากอาหารเนื้อสัตว์มานาน เพียงเห็นแข้งของหมูที่เจ้าดำคาบมาให้ตาซุนก็ดีใจจนลืมตัวไม่ทันคิดถึงที่มาของเนื้อชิ้นนี้ว่าเจ้าดำได้มาอย่างไร แกรีบจัดการติดไฟสับขาหมูลงหม้อต้มเพื่อเป็นอาหารจานโปรดจะกินให้สมอยาก แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ตามมานั่นคือเพื่อนบ้านแซ่หลีมาทวงถามขาหมูเพราะมีคนเห็นว่าเจ้าดำมันคาบมาตาซุนแกไม่ทันได้ตอบ คนแซ่หลีมองเห็นขาหมูกองอยู่ที่พื้นจึงเป็นคำตอบที่ดีกว่าคำพูดใดๆนายหลีโกรธจนหน้าแดงแล้วตะคอกเสียงดังลั่นว่า แกจะยอมชดใช้เงินให้ฉันหนึ่งช่างไหมไม่งั้นฉันจะเฆี่ยนหมาแกไม่เลี้ยง ตาซุนตอบเสียงสั่นว่า นึกว่าเวทนาฉันกับเจ้าดำเถอะอย่าทำอะไรมันเลยถ้ามีแล้วฉันจะนำไปให้ ดีละเมื่อไม่มีฉันจะจัดการกับไอ้หมาขี้ขโมยของแกให้สาสม พูดแล้วก็พาพวกอีกคนตามจับเจ้าดำแล้วผูกโยงมันไว้กับต้นไม้เขาใช้ไม้หวดตีกระหน่ำเจ้าดำอย่างไม่ปราณีส่วนปากก็ร้องด่ามันด้วยโทสะ มึงขโมยขาหมูกูไปคราวนี้กูจะเอาเนื้อมึงมาชดใช้ เจ้าดำทั้งร้องและดิ้นรนด้วยความเจ็บปวดดูน่าเวทนายิ่งนัก แต่สำหรับนายหลีกลับเป็นการกระตุ้นให้เขาหวดกระหน่ำหนักมือขึ้น หมายจะให้มันตายคามือตาซุนเจ้าของหมาสุดเจ็บปวดรวดร้าวใจถลันเข้าไปจับไม้ในมือเจ้าของขาหมูปากก็ร้องขอความเมตตา อย่าตีมันเลยอย่าตีมันเลยมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกได้โปรดเถอะ เสียงของตาซุนไม่มีความหมายต่อนายหลีเพราะในใจโลภเกินคุณธรรมใดๆหากรีดเอาเงินไม่ได้ก็จะเอาชีวิตเลือดเนื้อแทนแบบไร้ความปราณี เสียงมันร้องเอ๋งเอ๋งด้วยความเจ็บปวดเมื่อไม้ตีกระชากเนื้อเจ้าดำปนกับเสียงอันน่าเวทนาของตาซุนเขาคิดว่าไม่น่าเลยเพียงความอยากกินชั่ววูบเดียวแท้ๆเจ้าดำถึงต้องมาตายด้วยความเจ็บปวด ยิ่งคิดเสียงร้องของตาซุนก็ยิ่งดังแข่งกับเสียงหมา ทั้งเสียงหมาและเสียงคนดังเข้าหูเศรษฐีจางซึ่งขณะนั้นกำลังเดินทางกลับมาจากเก็บเงินที่ต่างอำเภอผ่านมาทางนี้พอดี เสียงแห่งความทุกข์ทรมานนั้นเสียดแทงหัวใจเศรษฐีจางผู้มีความเมตตาเหลือเกิน เขาจึงเดินเข้ามาถามไถ่นายหลีคนใจดำก็ยอมหยุดเฆี่ยนตีหมาและบอกกับเศรษฐีว่า เจ้าดำขโมยขาหมูมาทั้งขา ตาซุนจึงแย้งว่าแค่แข้งส่วนกระดูกของขาหมูเท่านั้นเอง นายหลีถลึงตาใส่ไม่พอใจยังผลักตาซุนจนเซแทบล้มแล้วก็ยังแผดเสียงตะคอก แกกับหมาขโมยขาหมูของฉันมากินแล้วยังกล้ามาเถียงอีกแค่หมาตายไม่พอแกจะต้องเจ็บตัวด้วยอีกคน ว่าแล้วก็เงื้อหมัดจะต่อยแต่เศรษฐีจางได้ห้ามไว้พร้อมกับพูดว่า พอเถอะพอเถอะอย่าทำร้ายใครอีกเลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนึกว่าขาหมูชิ้นนี้ฉันซื้อไว้ก็แล้วกันขอร้องละ ไม่พูดเปล่าเศรษฐีจางหยิบถุงเงินออกมาจากพกแล้วก็หยิบเหรียญเงิน3 เหรียญส่งให้นายหลีและขอให้ปล่อยเจ้าดำทันที นายหลีตาวาวเมื่อได้เงิน3 เหรียญไว้ในมือ แต่ในตาเขายิ่งเป็นประกายแวววาวมากขึ้นเมื่อหันไปเห็นเหรียญเงินกับเข็มขัดหยกที่มีค่ากว่าเงินในมือของเขานับร้อยนับพันเท่า แน่นอนความโลภและความโหดในสันดานดิบที่ซ่อนเร้นย่อมลุกฮือโหมนับพันเท่าเช่นกัน ส่วนเจ้าดำเมื่อถูกปล่อยตาซุนก็ตรงเข้าไปกอดร่างที่อ่อนปวกเปียกของมันอย่างห่วงใย แต่เจ้าดำกลับดิ้นจนหลุดจากอ้อมกอดแล้วคลานไปหาท่านเศรษฐีจางดูราวกับมันแสดงความกตัญญู หากแท้จริงเจ้าดำจำกลิ่นของนายเก่าผู้เมตตามันได้มันจึงครางอย่างดีใจ ท่านเศรษฐีจางมองมันอย่างเมตตาแต่ไม่ใช่ในฐานะเจ้านายเพราะเขาจำมันไม่ได้แล้วการช่วยครั้งนี้เขาไม่ได้หวังอะไรหากช่วยด้วยความสงสารเท่านั้น ไปกลับบ้านเราเถอะเจ้าดำ ตาซุนเข้ามาเรียกหมาคู่ยากแต่ดูมันยังอิดออดตาซุนคุกเข่าขอบคุณก่อนจะพาเจ้าดำกลับไป ขณะนั้นเป็นเวลาใกล้ค่ำมีเพื่อนอีกคนหนึ่งของนายหลีได้มาหาและกระซิบอะไรกันอยู่ครู่หนึ่งนายหลีจึงเดินมาหาเศรษฐีจางซึ่งกำลังเตรียมจะเดินทางกลับบ้านต่อไป นายหลีเข้ามาพูดด้วยสีหน้าวิตกอย่างเห็นได้ชัดว่าการเดินทางต่อในเวลาค่ำคืนอย่างนี้มีแต่ความไม่สะดวกและไม่ปลอดภัย เมื่อครู่เพื่อนมาแจ้งข่าวว่าหลายวันมานี้มีการปล้นฆ่ากันหลายรายไม่รู้ว่าทำไมหมู่นี้จึงมีผู้ร้ายชุกชุมนัก เกรงว่าขืนสุ่มเสี่ยงเดินทางทั้งที่ค่ำมืดอย่างนี้ท่านอาจได้รับอันตรายจากพวกโจรได้ที่บ้านเราพออยู่สบายไม่มีคนวุ่นวายถ้าท่านไม่รังเกียจไปพักเสียคืนหนึ่งก่อนตอนเช้าค่อยเดินทางต่ออย่างนี้ไม่ปลอดภัยกว่าหรือ ข่าวและสภาพการแวดล้อมดูเป็นจริงอย่างที่นายหลีว่าเพราะหากเศรษฐีจางไม่เชื่อออกเดินทางต่ออีก5 กิโลเมตรจะมีโจรมาคอยดักปล้นอยู่เหมือนกัน เพราะสายโจรได้เบาะแสว่าท่านเศรษฐีจางพรางตัวเป็นชาวบ้านเดินทางไปเก็บเงินค่าสินค้าเป็นหยกมีค่าและกำลังเดินทางกลับบ้าน จึงถือว่าโชคดีที่เศรษฐีจางตัดสินใจมาพักที่บ้านนายหลีเพราะเห็นท่าทีที่ห่วงใยอย่างจริงใจและคงไม่ถูกปล้นกลางที่เปลี่ยว ขณะที่เดินทางมาบ้านนายหลีเจ้าดำซึ่งจำกลิ่นนายเก่าที่เคยเลี้ยงดูมาตอนเล็กๆได้ คราวนี้เพียงพบกันครั้งแรกก็ได้ช่วยชีวิตมันไว้ด้วยสัญชาตญาณของมันเจ้าดำรู้ว่านายหลีมีกลิ่นและรังสีอำมหิตมากมายมันจึงแอบติดตามไปเงียบๆด้วยความห่วงใยแล้วก็หมอบอยู่หลังพุ่มไม้เฝ้าหน้าประตูบ้านนายหลีไว้เพื่อคอยดูว่าเมื่อไรเศรษฐีจางเจ้านายเก่าของมันจะออกมา ข้างนายหลีก็ได้ต้อนรับขับสู้แขกต่างถิ่นอย่างดีด้วยอาหารและเหล้าอย่างเต็มที่บรรยากาศค่อนข้างสนุกเพลิดเพลินเพราะทั้งนายหลีและเพื่อนอีกสองคนคุยตลกได้หลากหลายลีลา เรียกว่าเอาใจแขกผู้มาเยือนอย่างถึงใจ มีการเล่นเกมแปลกๆหากใครแพ้ต้องถูกปรับให้ดื่มเหล้าสองจอก แต่สองจอกของแขกต่างถิ่นใจซื่อเหล้าปริมแปร่ ส่วนของเจ้าของถิ่นรินดูปริมถ้วยเหมือนกัน แต่เหล้านั้นกระชอกระหว่างยกและไหลล้น ทำราวกระหายสุราเต็มที่แต่ดื่มจริงไม่ถึงครึ่งจอก ส่วนเศรษฐีจางมีความเป็นผู้ดียกเหล้าดื่มไม่หกสักหยดจึงดื่มหมดแต่ละจอกเต็มร้อยในที่สุดท่านเศรษฐีก็มาฟุบคาโต๊ะ สิ่งที่เรียกว่าโชคดีไม่มีจริงเมื่อมาเจอนายหลีและหน้าฉากเขาเป็นพ่อค้าหมูแต่หลังฉากแท้จริงและเป็นคนรับซื้อของโจรและเป็นโจรเสียเองหากเจอเหยื่อกระเป๋าหนัก เหตุนี้เองเศรษฐีจางจึงถูกฆ่าตายทั้งที่เมาหลับอย่างทารุณโดยการใช้เชือกรัดคอเท่านั้นยังไม่พอนายหลีใช้ความชำนาญในการชำแหละหมูมาชำแหละแยกชิ้นส่วนร่างกายของเศรษฐีจางสดๆเขาตัดส่วนหัวใส่อ่างใบย่อมส่วนแขนขาลำตัวถูกชำแหละยัดใส่ไหหลายใบแล้วนำไปฝังใต้บันได ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าจำนวนมากนายหลีแบ่งให้ลูกน้องทั้งสองคนกระนั้นก็ยังเหลือส่วนของนายหลีไม่น้อยเรียกว่าใช้กินได้อย่างสบายนับ10 ปี และแน่นอนการตายของเศรษฐีจางย่อมถูกปิดเงียบไม่มีใครรู้เห็น นอกจากพรรคพวกของนายหลีซึ่งเป็นคนนอกกฎหมายและเรื่องนี้นายหลีก็ได้วางแผนป้องกันไว้แล้วคือจะย้ายไหใส่ศพไปทิ้งที่อื่นในอีก7 วันเพื่อทำลายหลักฐาน สิ่งที่เรียกว่าไม่มีคนรู้เห็นเป็นเรื่องจริงเพราะดวงตาสีเขียวคู่หนึ่งจ้องมองประตูหน้าบ้านนายหลีตลอดคืนไม่ใช่ดวงตาคนแต่เป็นเจ้าดำหมาเดนตาย เจ้าดำเฝ้าคอยดูอยู่อย่างนั้นโดยไม่ไปไหนด้วยความห่วงใยนายเก่าถึง2 วัน 2 คืนแต่ก็ไม่เห็นนายเก่าออกมาเลย พอช่วงสายของวันที่3เห็นเพียงนายหลีและเพื่อนออกจากบ้านไปเจ้าดำแอบมุดเข้าไปภายในบ้านซึ่งเจ้านายเก่าของมันหายไปโดยไม่กลับออกมาอีก โดยไม่ต้องสงสัยจมูกสัมผัสของหมาดีกว่าคนนับร้อยเท่ามันไม่เพียงได้กลิ่นนายเก่าแต่ยังได้กลิ่นคาวเลือดโชยมาจากใต้บันได เจ้าดำจึงมุดคลานเข้าไปและใช้สองขาหน้าตะกุยดินจนเห็นปากไหและชิ้นส่วนศพของเศรษฐีจางที่เกรอะกรังไปด้วยเลือด เจ้าดำรีบผละออกมาจากบ้านนายหลีและวิ่งตรงไปที่ทำการอำเภอทันที ด้วยความแสนรู้บวกกับความทุกข์สุดประมาณที่นายเก่าถูกฆ่าตายอย่างทารุณโหดร้ายเจ้าดำตรงเข้าไปหมอบนิ่งแทบเท้าในอำเภอ แล้วน้ำตาแห่งความทุกข์ความอัดอั้นก็ไหลเอ่อเป็นทาง กิริยาของเจ้าดำดุจได้รับการดลใจจากวิญญาณของเศรษฐีจางเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมจากนายอำเภอที่กำลังประหลาดใจว่าสุนัขตัวนี้มันมีความทุกข์อะไรนักหนา นายอำเภอจึงพูดกับมันด้วยความเมตตาว่า เจ้าก็มีเรื่องทุกข์กับเขาด้วยหรือ เจ้าดำเข้าใจอาการและคำพูดของนายอำเภอมันค่อยๆคลานเข้าไปใกล้ และไปคาบชายกางเกงของนายอำเภอดึงเบาๆเป็นการบอกใบ้ให้นายอำเภอตามมันไป นายอำเภอเป็นคนมีเมตตามีคุณธรรมอยู่แล้วการรับกระแสจิตวิญญาณที่มาร้องทุกข์ในรูปแบบที่ต่างไปจากปกติ จึงทำให้คนมีหน้าที่ให้ความเป็นธรรมเกิดสะกิดใจว่าสุนัขตัวนี้ต้องการความเป็นธรรมอะไรบางอย่างจากเขาแน่ ลองตามไปดูหน่อยสิว่ามันต้องการอะไร นายอำเภอเดินตามเจ้าดำจนมาถึงบ้านนายหลีมันตรงเข้าไปใต้บันไดใช้สองขาหน้าคุ้ยดินให้เห็นไหและชิ้นส่วนศพของเศรษฐีจางให้เห็นประจักษ์ต่อหน้าต่อตาในอำเภอ นี่คือวงล้อกรรมที่ตามมาย้อนคนบาป นายหลีกับพวกถูกจับข้อหาฆาตกรรมเศรษฐีจางโดยเจตนา และมีการไตร่ตรองวางแผนเป็นการกระทำที่โหดเหี้ยมทารุณที่สุด แม้นายหลีจะสารภาพ แต่นั่นเพราะจำนนด้วยหลักฐาน โทษของนายหลีกับพวกมีเพียงสถานเดียวคือประหารชีวิตให้ตายตกไปตามกัน เรื่องนี้เป็นข่าวเกรียวกราวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ ที่ได้รายงานข่าวคดีฆาตกรรมอันเหี้ยมโหดแต่สามารถคลี่คลายได้ โดยสุนัขดำตัวหนึ่งอย่างเหลือเชื่อในความแสนรู้และความกตัญญูของมัน แต่หากนักข่าวเข้าไปเจาะลึกเฝ้าดูพฤติกรรมของเจ้าดำหลังช่วยเรียกร้องความเป็นธรรมให้นายเก่ามันได้ ก็จะยิ่งซึ้งใจเพราะทุกคืนเวลาดึกเจ้าดำจะส่งเสียงหอนอย่างโหยหวนทั้งน้ำตาไหลเป็นทาง มีเพียงตาซุนเท่านั้นที่คอยปลอบมัน เพราะบัดนี้แกมีความเป็นอยู่ดีขึ้นกว่าก่อนมาก เพราะชาวบ้านทั้งใกล้และไกลต่างเดินทางนำเงินทองมาบริจาคให้เจ้าดำหมายอดกตัญญู